ก็สวัสดีเพื่อนๆอ่าชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกคนนะคะ ก็คือวันนี้ มาทำปากบางค่ะ เพิ่งถอนเสร็จเลยเมื่อกี้ ตึงมากพูดไม่ได้ยังตึงยาชาอยู่ ก็คือต้องบอกเลยว่า เอ้ย เออ น่ากลัวนะ เจอนะเออ ตอนนี้เจออ่ะ เซ็กซี่ไหมฮะ เออก็จะเอ้ย เทรนด์หน่อย เทรนด์ เทรนด์อะไรนะลิปสติกตะขาวใช่ไหมเออรอยตะขาวเลยอ๋อต้องบอกก่อนว่าในวันที่วันนี้วันที่อ่า Elegance Clinic ค่ะ แล้วก็อ่าก็ดูกันนะคะว่า ปากเป็นยังไงนะคะ รอนิดนึงเพิ่งทำเสร็จเลย สู้ๆค่ะ เจ็บนิดเดียวเพื่อความสวยน้องหน่อยทนได้ค่ะ อืม อันนี้ด้านข้าง อีกที เหมือนแนะเอาพัชราภาค่ะ จริงๆจริงๆอาจต้องมีซอฟต์หน่อยนะ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ ตึงมาก